โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Fruit Battlegrounds กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวผลปีศาจอีกเหมือนเดิมนะครับนะ จะมีผลแล้วมันก็ไปดูคลิปกันเลยครับ Let's go เอาล่ะผลแรกที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือผลควันนั่นเองนะครับ ซึ่งผลควันก็มีอยู่สี่ skill นั่นเองนะครับ skill แรกนะครับ สามารถกดค้างได้นะ นี่ เอาไว้ใกล้ไปปะวะ เป็นระเบิด เป็นบอกว่าน่าน่าจะเป็นระเบิดควันนะ เนี่ย มันไม่แค่แบบแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่นี้เลยอ่ะ ง่อยๆนะครับ อ่ะไป skill ที่สองนะครับ กดค้างได้เหมือนกันนะครับ นี่ปล่อยไปตามนี้นะครับ ต่อไปก็ skill ที่สามนะครับ พายุไต้ฝุ่นหมุนตู้มา ซึ่งมันบังคับไม่ได้นะ มันก็ตรงได้อย่างเดียวนะ บังคับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ต่อไปเป็น skill ที่สี่นะครับ กดค้างได้นะ นี่ วันนี้กะว่าจะไม่เจอ skill แสบตาแล้ว เอาล่ะผลต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผลบาเรียนั่นเองนะครับ ซึ่งผลบาเรียก็มีอยู่สี่ skill นะครับนะ skill แรกนะครับ เป็นการปล่อยบาเรียนะง้างนะครับ นี่ง้างได้นะ แล้วก็ปล่อยไป <laughs> เกียตัวเบี้ยวเลย เอาไปใน skill ที่สองนะครับ อะไรวะน่ะ โอเคทำมันเถอะต่อไป skill ที่สามนะครับ กดค้างได้เหมือนกันนะครับ นี่ ปั๊บ ประมาณนี้นะอ๋อไม่เฮียขังตัวเอง ไปใน skill ที่สี่นะครับ กดค้างได้นะ เป็นหนามนะครับ นี่ <laughs> โอ้โหดินดินดิน เฮ้ย เจอบาเลีย นี่อ้าวเฮ้ย เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลสุดท้ายในวันนี้นะนั่นคือผลหนวดดำมันเองนะครับนะ เอาล่ะ ซึ่งผลหนวดดำจะเป็นผลที่ผมรู้สึกว่าเป็นผลที่ขี้โกงนะครับนะ ขี้โกงไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายดูแล้วกันนะครับนะ เอาล่ะ skill แรกนะครับ เป็น skill หลุมดำนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ปล่อย หรือกดปล่อยก็ได้ไม่ค้างหรอกนะ อ่า โอเค ซึ่งไอ skill นี้นะครับ ก็ดูแบบว่าปกติใช่ไหมอาจจะแบบว่า stun นิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไร แต่ว่าไอ skill นี้มันสามารถ ถ้าฝั่งตรงข้ามบล็อกอยู่แบบกดตัว F ไปเนี่ยบล็อกบล็อกบล็อกอ้าวบล็อกไปได้เนี่ยกดในบล็อกใช่ปะ มันก็ยังตีทะลุกาดได้นะคือแม่งผลนี้ขี้โกงมากแม่ง <laughs> ขนาดกันแล้วมันตีทะลุเข้ามาได้นะผลไม่ขี้โกงมากไอ้ skill เนี้ย skill นี้โคตรขี้โกงอ่ะ มันตีทะลุกาดได้เลยอ่ะแม่งโกงมากนะเอาล่ะส่วน skill ที่สองนะครับนะ นี่เป็นบอลนะครับ กดค้างได้นะ นี่ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ อ่า แต่บางคนนะครับ บางคนตอนใช้ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ครับนี่คือนะคุณต้องทำการดูดซับของอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้ skill นี้มาก็คุณสามารถไปดูดซับคือแบบว่าเป็นการดูดพวกสิ่งของรอบๆตัวแล้วก็อ่ะ ต้นไม้นะต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นี้แล้วกันนะใช้ skill หนึ่งนะครับ นี่นะ จึ๊บ อ่า เป็นการดูดเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ skill สองปาไปนะ ประมาณนี้นะครับ อืมกูเสือก <laughs> กูเสือกกูเสือกก็ตีกันกูเสือกนี่กูเสือกกูเสือกไอ้โดนปะอู้ skill โคตรช้าเลยโอเคช่างมันเถอะอะไรต่อไป skill ที่สามนะครับ กดค้างได้นะ จะเป็นการชาร์จนะครับ นี่ชาร์จได้แล้วก็ปล่อยนะ นี่ โอ้ อีกเกมเคทำให้กูแสบตาทุกคลิปเลย เอาเราต่อไปใน skill ที่สี่นะครับ กดค้างเดี๋ยว skill แล้ววะเออแล้วที่คือ skill แล้ววะ เดี๋ยวมันคือ skill แล้ววะอ๋อมันคือ skill ที่มันเอาไว้ดูดใช่ไหมที่แม่ง แม่งแปลไทยได้เหี้ยเลย <laughs> แม่งแปลไทยแล้วกูไม่รู้มันคืออะไรเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมันต้องหาเหยื่อมันต้องมีเป้าหมาย skill เนี้ยมันดูแบบไม่มีเป้าหมายไม่ได้อะ เราไปหาคนก่อนละกันนะครับเนี่ย ผลระเบิดอย่างนั้นเลย เฮ้ยไปไหนวะขอดูดหน่อยดูดไกลปะวะเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยขอดูดหน่อยไอ้ ขอดูดหน่อยไอ้ <laughs> เออนี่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 เฮ้ย ไอ้เซิร์ฟ ping อะไรวะ โอ้เซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping โอเคช่างมันเถอะนะโอเคทุกคนมันก็เป็น skill ที่มาไว้ดูดนะเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะมันดูดได้นะครับแต่เมื่อกี้น่าจะ bug นิดนึงนะเออเซิร์ฟก็แดงนวงๆหน่อยนะ อีกทีไหมไอ้ อีกอีกทีไหมไอ้ อีกสักทีบอ อีกสักทีบอไอ้ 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 นี่นี่ไปดีนี่ไปดีนี่ไปดีโดนไปดีน้อง ขอแค่อยู่ในระยะก็สามารถดูดได้ มาบอกไอ้ไอ้ไปนี่มาไอ้ไอ้โอไอ้อู้ไอ้ไอ้กระเด็นเลย สวัสดีครับไอ้ไอ้เกือบตายแล้วไอ้ ไอ้ ไม่ไปโดนเหรอ เฮ้ยมันไม่โดนอ่ะจบเลย เกมกากเฮ้ยดูด มึงตายเนี่ยไอ้ลาก่อน โอเคนะครับต่อไป skill ที่ห้านะครับนะผมไม่รู้ว่ามันคือ skill แต่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้นะเนี่ยไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนอกจากการเคลื่อนที่นะ skill นี้ ต่อไป skill ที่หกนะครับ แล้วกูจะปากจอบใหม่ทำไมวะ ชาร์จได้นะครับนะ สามารถชาร์จได้นะ ชาร์จ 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 ชาร์จอ่ะจริงไม่ต้องชาร์จหรอก ปล่อยปล่อยเลยก็ได้นะ <laughs> ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวเวลา อืม แสบตาชัวร์ อืม กูว่าแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก็ไม่แสบตาเท่าไหร่นะ ถือว่าให้ผ่าน เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกลู โอเค กูไปแล้ว <laughs> กูมาร้านแล้วกูก็ไปแล้วไม่อยู่แล้ว